สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อะไรก็ช่าง Channel นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะทางทีมงานของเราได้มีการจัดทำนะครับคลิปเกี่ยวกับโปรแกรมฉายหนังกลางแปลงนะครับ ปรับซูม XY ได้วงเล็บฟรีไม่ต้องซื้อ ก็ได้รับการตอบรับจากผู้ชมพอสมควรเลยนะครับ แต่ คลิปครั้งนั้นน่ะ ผมถ่ายด้วยมือถือแบบง่ายๆเลยนะครับ ปรากฏว่าภาพมันก็สั่นบ้างอะไรบ้างนะครับ ใช้มือ เนี่ยใช้โทรศัพท์เนี่ยแล้วก็ใช้มือถือเอานะครับ ภาพมันก็เลยสั่นบ้างโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีคนสนใจนะครับ มีคนโทรมาหาผมนะครับ มาสอบถามบ้าง เกี่ยวกับโปรแกรมบ้างเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์บ้างพอสมควรเลยนะครับ ผมก็เลยไหนๆก็มีคนสนใจเยอะ เดี๋ยวทำใหม่ดีกว่า เอาให้มันชัดๆ นิ่งๆนะครับ ก็เลยคลิปนี้ขออนุญาตจะทำ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะโฟกัสแค่โปรแกรม PotPlayer เท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำ PotPlayer กับโปรแกรม MK 2 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตทำแค่เฉพาะโปรแกรม PotPlayer ผมพิจารณาแล้วว่าโปรแกรมนี้น่าจะโอเคกว่า นะครับ ส่วนใครที่จะใช้เป็นแบบ 64 บิตหรือ 32 บิต ก็ดูที่ตัว Windows ของท่านละกัน ก็ไปดาวน์โหลดมา โปรแกรมนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ไม่ต้องซื้อลิงก์เดี๋ยวผม ลงไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะทำงาน ได้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว หรือว่าคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะต้องสำรวจก่อนนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็น คอมพิวเตอร์นะครับแบบตั้งโต๊ะหรือว่า PC เนี่ยแนะนำให้ท่านเนี่ย เพิ่มการ์ดหรือว่าดูว่าการ์ดของท่านเนี่ย มี output อย่างน้อย2 output หรือเปล่านะครับแล้วรองรับกับตัวโปรเจคเตอร์เราไหมกับ จอมอนิเตอร์เราไหมนะครับ ถ้าใครใช้เป็น onboard อยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้เพิ่มการ์ดเข้าไป นะครับ เนี่ยการ์ด อย่างน้อยเนี่ยควรจะมี output เนี่ยอย่างน้อย2 output ไม่ว่าจะเป็น HDMI หรือว่า DVI เนี่ยนะครับท่านก็เลือกดูนะครับ อันนี้ก็จะมี HDMI 2 ตัวเลยนะครับ แล้วก็มี DVI-D port ด้วยนะครับ รวมทั้ง Display port ด้วยเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีครบเลยนะครับ หรือว่ากรณีที่ใช้เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย ท่านก็ต้องดูว่า output เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีเป็น VGA หรือว่า HDMI ท่านก็ดูว่าตัวโปรเจคเตอร์ท่านเนี่ยรองรับเป็นแบบไหนนะครับ ถ้ารองรับทั้งสองแบบนี้ก็ถ้ามันมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้า โน้ตบุ๊กของท่านออกเป็น HDMI แต่นะตัวที่โปรเจคเตอร์ที่ Input รองรับเนี่ยมันไม่มี HDMI เนี่ยท่านก็ต้องคงต้องหาตัวแปลงแล้วล่ะนะครับเอาเป็นว่าสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันมีก็จบเลย นะครับ ส่วนใครที่ใช้เป็น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็แนะนำให้เพิ่มการ์ดเข้าไปให้มี output อย่างน้อย2 output นะครับ ก็คือ output 1เนี่ยเราใช้กับตัวมอนิเตอร์ของเราจอมอนิเตอร์เรา ส่วนอีก output 1เราก็ต่อออกไปที่โปรเจคเตอร์ของเรานั่นเอง เพื่อจะฉายขึ้นจอภาพยนตร์เรานะครับโอเค จากนั้นนะครับให้เรามาทำการ setting หน้าจอเราสักนิดหนึ่งนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาที่หน้าจอเราเนี่ยนะครับ คลิกเมาส์ขวาเลยแล้วเลือกเป็น Display Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราต่ออุปกรณ์ Output ทั้งสองส่วนเรียบร้อยเนี่ยมันจะ detect อัตโนมัติให้เรา แต่ถ้ามันไม่ detect เนี่ยเราก็กด detect ตรงนี้มันจะ detect ให้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเป็น จอมอนิเตอร์รุ่นไหน หรือว่าเป็น โปรเจคเตอร์รุ่นไหนมันจะขึ้นมาให้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เลื่อนมาตรงคำว่า multiple display ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ คลิกเลือกนะครับ dropdown ตรงนี้นะ คลิกเลือกเป็น extend this display อย่าไปเลือกเป็น duplicate นะ การที่เราเลือกเป็น extend this display เนี่ยเพื่อให้หน้าจอเราเนี่ยมีการต่อขยาย ออกไปจากจอ 1 เป็นจอ 2เนี่ยลักษณะนี้จะสังเกตดูเนี่ยผมลากเมาส์เนี่ยเชื่อม 2 จอได้เลยเห็นไหมเมาส์ก็จะไปออกจอนี้ เสร็จแล้วลากกลับมาเนี่ยมันก็จะออกจอนี้เห็นไหมแต่ถ้าเราไปเลือกเป็น double เนี่ย2จอเนี่ยมันจะเหมือนกัน นะครับผมทำตัวอย่างให้ดูก็ได้ครับ ถ้าเราเลือกเป็น double เห็นไหมฮะสองจอเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยเห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้ผมไม่เอานะครับ ผม revert กลับ นะฮะผมก็เลือกเป็น extend this display ตรงนี้นะครับ ให้ 2 จอนี้มันต่อเชื่อมกันนะครับ เป็นจอหลักแล้วก็จอที่ 2 นะครับ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราลองมาเปิดตัวโปรแกรมกันดูนะครับ โปรแกรม PotPlayer ตัวนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมเปิดแล้ว ผมก็กดขึ้นมานะครับ ตัวด้านข้างนี้จะเป็น playlist นะ playlist เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ กดเปิดตรงนี้ได้ กดปิดกดเปิดตรงนี้ได้นะครับ ตัว playlist มันนะครับนะผมก็เปิดออกมาลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม add ตัวนี้นะครับ มีคนถามผมว่ามันมีภาษาไทยไหมตัวนี้โปรแกรมตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากอะไรนะครับ กด add ตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มนะครับ เลือกไฟล์นะครับ add ไฟล์ตรงนี้ไปนะครับ ก็เพิ่ม หนังเข้าไปนะครับ ตรงนี้ผมในตัวอย่างเนี่ยผมจะเพิ่มตัวอย่างไว้ประมาณ 4 คลิปนะครับ ก็คือมีเป็นไฟล์ teaser หนังเนี่ย4เรื่องนะครับ แล้วก็ teaser ใน3เรื่องแล้วก็หนังเรื่องหลักเรื่องหนึ่งนะครับ เราก็เพิ่มไปเราจะเลือกยังไงเรามีหนังกี่เรื่องจะฉายในคืนนั้น เราก็เลือกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว เราลองทำการฉายดูนะครับ ฉายเลยปั๊บ นี่ฉายเข้ามาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าสมมติว่าจอนี้เป็นจอที่2ผมเนี่ย ผม เป็นจอโปรเจคเตอร์ที่ผมยิงขึ้นจอภาพยนตร์แล้วกัน สมมติว่าอันนี้เป็นจอภาพยนตร์ผมนะครับ ผมต่อเข้าโปรเจคเตอร์แล้วผมยิงขึ้นจอภาพยนตร์ เมื่อเราฉายที่หน้าจอหลักโปรแกรมจะอยู่ที่หน้าจอหลักใช่ไหมครับให้เราทำการ กดนะครับปุ่มบนคีย์บอร์ดเลยนะครับปุ่ม Control นะครับนะฮะ Control Shift แล้วก็ Enter ปั๊บ จะสังเกตว่าที่หน้าจอหลักเราเนี่ย มันจะไม่มีภาพยนตร์ไม่มีคลิปที่เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วมันจะอยู่ที่หน้าจอ2นะครับปรากฏว่าหน้าจอเนี้ยมันจะเป็นแค่ตัวโปรแกรมธรรมดาแต่ว่า playlist ยังอยู่นะครับข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันคือว่าตัวโปรแกรมมันยังทำงานอยู่เนี่ยหน้าจอหลักเนี่ย เราจะทำยังไงก็ได้ปิดเปิดยังไงก็ได้ขณะที่หน้าจอ ที่เราต่อโปรเจคเตอร์ไว้เนี่ยที่ยิงขึ้นจอภาพยนตร์เราเนี่ยมันจะยังฉายภาพยนตร์อยู่ปกตินะฮะส่วนตรงนี้เราจะทำอะไรกับมันก็ได้เนี่ยเราจะเปิดโปรแกรม อะไรขึ้นมาก็ได้เนี่ยโดยที่มันไม่ไปกวนตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมมันไม่ไปรบกวนเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อดีจุดนี้ก็คือที่แนะนำให้ใช้โปรแกรม PotPlayer ก็คือลักษณะนี้ส่วนหนึ่งละนะครับตัว playlist เนี่ยมันยังอยู่เห็นไหมเราจะสามารถสับ playlist เลื่อน playlist ยังไงก็ได้ นะเอาหนังไว้เรื่อง1เรื่อง2แล้วก็ตัวอย่าง1ตัวอย่าง2เนี่ยสับได้ทันทีเลยหรือว่าจะ add เพิ่มเข้าไปขณะที่กำลังฉายอยู่ก็ได้เนี่ยนะฉายได้เลย ทีนี้ จุดไคลแม็กซ์ของมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นจุดไคลแม็กซ์ของมัน ผมจะให้ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปชัดๆก่อนนะฮะซูมไปที่จอชัดๆจุดไคลแม็กซ์ของมันก็คือว่าคุณสมบัติในการปรับซูม x y ได้แกน x แกน y ได้ตรงนี้ต่างหากที่เราจะนำเสนอวันนี้นะครับสมมติว่านี่คือหนังที่เราฉายตัวอย่างอยู่นะครับเราจะกดออกก็ได้เนี่ยกดออกไป นะครับมันก็จะกลับสู่หน้าจอหลักของมันโดยการกด นะ Control Shift แล้วก็ Enter เนี่ย มันก็จะออกไปหน้าจอหลักกดอีกทีมันก็จะกลับมาเห็นไหมลักษณะนี้ นะครับแต่ตัวที่เราอยากจะนำเสนอจริงๆนะครับ ก็คือการปรับซูม x y โดยการใช้ คุณสมบัติ numpad ตรงนี้นะครับก็คือบนคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นชุดตัวเลขอยู่ใช่ไหมให้เรากดตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นเลข4เลข1เลข9เลข6นะครับเลข2เลข8แล้วก็เลข5เนี่ยมันจะเป็นชุดตัวเลขที่เราใช้ในการ control มันนะครับ control ยังไง ถ้าเรากดปุ่มเลข1นะครับบนคีย์บอร์ดนะครับ ผมจะลองกดให้ดูนะครับ มันจะเป็นการ ผมกดปุ่มเลข1นะครับมันจะเป็นการย่อแบบ สัมพันธ์กัน นะครับทั้งแกน x แกน y นะครับย่อขยายแบบสัมพันธ์กันนะครับนี่ถ้าผมกดที่เลข8นะครับมันก็จะขยายแบบสัมพันธ์กันนะครับสัดส่วนตามสัดส่วนเลยถ้าเราย่อไปเกินหรืออะไรเนี้ยเราก็ กด นะครับกดนี่เลย เลข5มันก็กลับสู่สภาพเดิมแต่ถ้ากรณีที่เรากดเลข4ล่ะนะกดเลข4เลข4มันจะย่อเห็นไหมครับ ย่อแนวด้านข้างนะครับถ้ากดเลข6จะขยายด้านข้างเห็นไหมฮะ โอเค ถ้าเป็นเลข8นะครับเลข8แล้วก็ขยายแนวบนล่างนะครับแกน y นะให้เต็มจอเลยนะครับถ้ากดเลข2มันก็จะย่อ นะย่อนะก็อยู่ที่ว่าเราจะปรับยังไงให้มันเต็มหน้าจอของจอภาพยนตร์เราอะสกรีนของเรานะครับ อันนี้ก็จะทำให้ เราได้ภาพที่ดูเป็นเขาเรียกอะไรมืออาชีพหน่อยสำหรับจอภาพยนตร์นะครับแต่อาจสัดส่วนมันอาจจะผิดไปบ้างอะไรไปบ้างเนี่ยแต่ก็นิดหน่อยมันก็ถ้าดูแบบจอเดี่ยวๆเนี่ยก็ดูไม่ออกหรอกครับ ก็ถ้าสมมติเราปรับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันยังไงเราต้องการกลับสู่ค่า default ให้กดเลข5เลย นะฮะมันก็จะกลับสู่ เป็นค่า default ของมัน นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับก็โพสต์เข้ามานะครับ ย้ำอีกทีนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เรานะกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ